ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับการหว่านแหหาปลานะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามล่าปลาตะกับแล้วปลากระบอกไซส์ใหญ่นะฮะ ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วแดดร้อนมากนะฮะเดี๋ยวเราก็ใช้แหแปดศอกสองเส้นของต้นคนหว่านแหนะไป ดูกัน อันนี้ก็มีผู้ช่วยนะฮะ ฟุกแสนแสบนะฮะ ผู้ผู้ไม่เออ ที่นี่ก็จะเป็นหมายหมายลับนะครับผม
ไม่มีเงี้ยง จับได้อยู่ บีบบีบหัวบีบหัวมัน
มา มาดูกันครับ
อ่ามาแล้วครับ
ฉากแรกเราเลย
อ่า
โอ้ย
โอเค
น้ำมัน
มาลุ้นกันนะครับ
น้ำมันแปลกๆนะอีกนะ
น้ำแปลกๆครับ เค็มแน่นอน ไอ้มีตัว
โอ้ยมีตัวแล้ววะเฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย
ปลากระบอกวะ
ปลาอะไรครับ ปลาอะไร เฮ้ยปลากุเลา
น้ำเกือบกระเด็นโดนรถเขาจานระวังรถมอไซค์ด้วยนะครับ
เออ ดูอยู่ครับ ก็ระวังกันอยู่แล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามา
ปลากุเลานะฮะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากุเลาไง
เราเหรอ
เออ
อ่า
แต้มแรกก็มาเลย ขยะหวานเก็บทิ้งเลยนะครับผมนี่ลูกแสนแสบฝากโชว์หน่อยครับผม
ไหน โอ
แต้ม้แรกเราก็มาแล้วฮะ
ยแต้มแรกมาแล้วปลากุเลา
น้าฟุกแสนแสบ
อ่านี่วิธีอะไรนะวิธีขึ้นแห่นะ
ใช่ครับผม มา ดูกันฮะ แห่เรา ไม่มีคนดูเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่อยๆ เอาสักสิบห้านาที เรามาชมกันต่อฉากที่สองนะฮะไป มาลุยกันต่อครับผม ฉากที่สองเรากับแหต้นคนหว่านแหนะแปดศอกสองเซนนะครับ
นะครับ
หมายนี้จะเป็นหมายลับฮะ บางคนไม่รู้นะจุดจุดไหนของชลบุรีนะฮะ มา
แป๊บนึงจาน ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆก่อน
อืม มา
อ่ะมา
ปลาตะกรับนะครับ
เย้สวัสดีด้วยนะครับ
ไปครับ
ฮึบ
โอ้ย
มาแล
เต็มแม็กนะฮะ
้วเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ
อุ้ยอุ้ยเต็มแหเลย อุ้ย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 
ฮึบ ฮึบ
อุ้ย
อ
อุ้ย
ื
อุ้ย
ม
หลุดวะเนี่ย อุ้ยหลุดว่ะ
สายยาจานอะไรนะ
หลุดว่ะ
จานทอมอะไรนะแหสะอาด
โอ้โห ไม่ดึงไม่ทัน ไม่รู้ปลาอะไรนะเมื่อกี้ ชนแหเมื่อกี้ ดึงไม่ทัน
อ่าสวัสดีสิบสี่คนดูด้วยนะครับ
ใช่ ดึงไม่ทันนะฟุกแสนแสบ
อ่าฮึบ ฮึบ ดูวันนี้เราจะเราจะได้ตะกลับไหม
ดึงไม่ทัน จะกลับหรือจะกลับ
ตะกลับหรือจะกลับ
อ่า ผมเมื่อกี้ปลาชนนะตึ๊ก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 
อ่า
ไม่จับก็ไม่รอดแล้ว
สวัสดียี่สิบหกคนดูนะครับ
สวัสดีครับคนที่เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องทอมEsyFishนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำแหก่อน ไป ดูต่อ โอ้ สองที
ต่อต่อดีกว่า
เออ เอาสักสิบห้าทีว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอเค
ดูต่อ
อันนี้คมที่อะไรคมที่สามนะ
คมที่สาม
ฮึบ
โอ้โห ฟุกว่างไหม
สัก สักพักเรือมานะพี่หวานใส่เรือ
ดึงให้หน่อย นี่ฮะเรามีผู้ช่วยนะฮะ
เปลี่ยนคนดึงแล้ว นี
โอ้โห
่น้องฟุกน้องฟุก
โอ้โห
สวัสดีพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เรามาเหวี่ยงแหกันนะครับแหฝรั่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
โดนไหม
ฟุกจะดึงขึ้นไหมฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยปล่อยลงเลย
เดี๋ยวตดแตกนะ
ปล่อยเออปล่อยช้าๆปล่อยช้าปล่อยช้าอ่า ก็ให้นะฟุกลองมังดูบ้างครับโอ้โหช้าๆลองมือตัวเองเออแล้วปล่อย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 กันปล่อยกันปล่อยกันนี่
อ่าเดี๋ยวดูวิธีการเคลียร์แหนะครับ
อ่าปล่อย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 ลงช้าๆเออปล่อยช้า
อ่า
นี่ฮะ ฟุกแสนแสบยังไม่รู้ฮะนี่
นี่นะเราต้อง จับหัวมันไว้นะ
อืม
แล้วปล่อยมันลงไปที่มันจะเป็นอย่างนี้
นี่ครับเสร็จแล้ว
อ่า
เมื่อกี้ กล้ามแขนขึ้นเป็นมัดๆเลยนะฮะ มันทำให้ แขนกระตุก ดึงไม่ได้ คนดูกี่คนแล้วครับ
สามสิบเจ็ดครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับเยอะนะสามสิบเจ็ดคนดูนะฮะ ดูกันต่อ
อ่าไปกันต่อนะครับ
โอ้ย
โอ้ยห้าสิบแล้ว
หมายปุ่ม สวัสดีครับห้าสิบคนดูนะฮะกับ YouTube อุ้ยปลาตัวใหญ่ปลาบอกตัวใหญ่ฮะ
อ่า ปลาบอกตัวใหญ่
โอ้
เฮ้ย
แต่แม็กครับผมแปดตอกสองเซนเรา
ฮะ
อุ้ยอุ้ยเต็มแห
ไม่รู้อะไรเต็มแห
นู่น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 ปลาตะกับมาแล้วมาแล้วโอ้
ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ย
มาแล้ว เป็นไงครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่
มาดูกันใกล้ๆนี่
ผลงานแหฝรั่งแปดศอกสองเซน
นี่ นี่
ตะกับไซส์ใหญ่เลยนะ
ปลาอะไรครับ เราล่าปลาตะกับนะครับผม
อุ้ย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เออ
อันนี้น่าจะตะกับไข่ปะ
ตะกับตะกับนะฮะอ่า
<laughs>
ฟุกอยากลองไหม
อ่าเดี๋ยวอธิษฐานแล้วก็กำแรงๆหนึ่งทีนะครับ
เออ พาไปโรงพยาบาลเลยนะ
อ่าสวัสดีครับ
เออไม่เป็นไรจับนี่นี่นี่มาดูกัน นี่ ดูนะฮะ
อ่า
ดู เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยมีหนังยางด้วย
นี่ฮะปลาบอกเราดู
นี่
เอา
อันนี้
ปุ๊กจับกดเลยกดแรงๆกดแรงๆอ่า
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวปล่อยเขานะเดี๋ยวปล่อยเขาไป
นี่จะเป็น
บีบหัวไว้ระวังหัวนะหัวก็มีเงี้ยงนะ
อ่าเนี่ยอ่า
ค่อยจับนะ
อ่านี่ฮะ
เนี่ยเห็นปะเห็นตรงนี้มันปะ
อ่า อ่าจับ นี่ฮะ ต่างคนก็เสียวๆฮะ
นี่นะ
ปลาตะกรับครับผม
อันนี้คือตะกรับนะครับเขาเรียกว่า นี่ทรงผมอะไรนะโมฮอค
เออซุปเปอร์ฮอป
ตะกรับโมฮอค
เออ
ไปสองแต้ม
เฮ้ยระวังอย่าให้โดนขา
แต้ม
ปุ๊ก งานเข้านะร้องไห้เลยนะทีเนี้ย
อื ม
อือ ต่อครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร YouTube เป็นอย่างนี้ กี่คนแล้วเนี่ย
อ่ายี่สิบห้า
ไม่เป็นไรเราเราไลฟ์สิบห้าที
โอเคไลฟ์สิบห้านาทีนะครับ
โอเค มามามา
เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ใน TikTok กันเนอะ
ใช่ เนี่ย อะไรวะ สวัสดีครับปานิโม มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาตะกับมาอีกแล้วโอ้
มาครับฮึบ เฮ้ยมาอีกแล้วอุ
ย หมายรับครับหมายรับ
้ย
หมายแบบไม่รับนะครับ
อ่าเจ็ดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงจาก YouTube แล้วก็ไปไลฟ์ใน TikTok กันต่อเนอะ
TikTok นี่ แต่กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็
มาอีกแล้ว
ก่อนกลับบ้านนะฮะ น้องอยากกินตะกับนะฮะ
โอ
เราก็มาตะกับให้ดู
้
โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
เอ๊ะแปลก
อุ้ยกับแมงกะพรุน
แมงดา
แมงดา อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีแมง
อิดแมงดา
มีแมงปล่อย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 เขาไป เออปล่อยเขาไปเนอะ กระบอกตัวเล็กเกินไปก็ปล่อยไปหอยปูเสฉวนปล่อยปล่อย
ปล่อยครับปล่อยครับ เฮ้ยปล่อยอะไรอ่ะ
มันตัวเล็กครับ
อ่าปลาตัวใหญ่นะฮะ
เอาแต่ตัวใหญ่พอ
ไปปุ๊ก ปุ๊กจัดให้นะครับผมปลากระบอกกับปลาตะกับนะครับผม <laughs> ระวังนะ เสียวเสียวนะฮะ คนจับปลาก็เสียวเสียว
กลัวมันตำไง
<laughs>
<laughs>
มา เดี๋ยวคอยดูตะกับยกฝูงสิบห้าที มาดูกันต่อครับ คนที่หกนะ ไอ้
ก็โอเคนะแตกนะ
ฮึบฮึบ ฮึบ
เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
เราหว่านตรงนี้ไปแล้วนี่หว่าลืมไป
ฮึบ
หว่านไปแล้วอะ
ฮึบ
เราหว่านไปแล้วลืมหว่านซ้ำที่เดิม
ฮึบ ฮึบ ไปแล้วปลาหนีหมดแล้ว
เราต้องเปลี่ยน ไม่เจอกุ้งเลยนะ ไม่เจอกุ้งเลย กุ้งตรงนี้หายากมาก เป็นไง ของแท้ไหม
ของแท้ครับของแท้
เอ็ดเปี้ย ตะกาบของแท้ไหม
ของแท้
เออ บอกแล้วว่ามันมีจุดอยู่ ไปกันต่อครับ หอบนะ
พักก่อนก็ได้
เราต้องการต่อเนื่องนะฮะเพื่อความสนุกสนาน
ต่อเนื่องจัดไปครับ เฮ้ย ฟับ หืมสวย วิ
โอ้โห
วิ กี้มีปลาฮุบตรงนู้นเนอะ ฮึบ ฮึบ
ฟุก
ฮึบ
ฟุกโดนไหม
ฮึบ โอ้
โดนไหมฟุกดูดิ
ยล้างแห
โดนไหม โดนไหมฟุก ฟุกโดนไหม
โดนไหมไม่โด
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
น เอ้ยโดนหนึ่งตัวปลาจิ๋ว
อ๋อ
อืม
เอาปล่อยนะฮะ
โอเค
นี่แปดศอกสองเส้นนะฮะเอ็นหนานะครับผม บอกเลยว่าสุดยอด
ถอยหลังไหมถอยหลังไหม ถอยหลังไปตรงนู้นไหมริมๆหน่อยไหม
สวัสดีครับสี่สิบเจ็ดคนดูนะฮะ ฝั่งนู้นริมๆไม่ได้ฝั่งนู้นเป็นอ่า ไม่รู้นะแต่อยากให้น้องฟุกลงไปปลดให้ น้องฟุกร้อนไหม
เรื่องเปียก
ฟุกร้อนไหม ลงปลดให้หน่อยนะ <laughs> ไปต่อฮะ
สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
<laughs>
ตอนนี้กล้ามแขนขึ้นเป็นมัดแล้วนะฮะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะ
ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ
เออ ยังไม่ได้นอน ฟุกหลบนะ ไป ฟุกดึง เอาปลาวางไว้ เรามีตัวแทนดึงนะฮะ
ฮึบ
ฟุก
ฮึบ
ฟุก
อ้าวช่วยกันฮึบ
ฟุก ฟุก
ฮึบ
ฟุก
ฮึบโอ้โห
ไม่ฟุกฮะ ฟุกเป็นไร
ฮึบ ฮึบโต๊ะโต๊ะฟุกโต๊ะอย่าดึงกันเนี่ยหนักเอาตุ๊ตุ๊กับสะพานแล้วดิ
เฮ้ยปลา ปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ยอะไรอะไร
ฮึบ
เฮ้ยแมงดาทะเล ตัวใหญ่ปล่อยไป
วิแมงดาเอาขึ้นมาดูก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้อะฟุกแมงดานะฮะ
อ่าเดี๋ยวดูหน่อยว่าเป็นแมงดาอะไร
ฟุกแมงดานะฮะ เฮ้ยเหยียบตะกรับแล้วมึงโอ้โหเกือบไปแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่เนี่ย
หางหางเหลี่ยมกินไม่ได้นะเป็นพิษนะฮะ มันจะมีหางเหลี่ยมหางกลม
เราต้องกินอะไรนะหาง
หางกลม
หางกลมเหรอตายเปล่า
อืมตายเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าผมดูตา
ทำไม่เป็นก็ตาย
ตามันแดงผมก็ไม่กินอ่ะ
โอ้
ไหนดูก่อนนะ
หางเหลี่ยมนะหางเหลี่ยมหางเหลี่ยม นี่ไม่มีใคร
เฮ้ยอันนี้หางหางเหลี่ยม
หางเหลี่ยมนะมีพิษนะครับ
ได้ไหม
ตาย
เหรอ
เออ
ที่เขาบอกอะไรนะอะไรตาแดงอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันแมงดาตาแดง
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้แมงดาอะไรอ่ะ
แมงดาทะเล
นี่นะน้องจะเป็นอย่างนี้เนาะอุ้ย
หรือว่าเรียกสั้นๆว่า
เหมือนยานอวกาศเลย
ฟุกแมงดา
อันนี้คือผมเอง ไป
เมื่อกี้ผ่านตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ามาดูกันต่อนะครับ
อุ้ยนกนางนวง ไปต่อครับ ฟุกหวานหน่อยฮะ
อ่าเรามี
พี่ปวดแขน
เรามีมือดึงอยู่นะ
มีดิ้นไหมมีดิ้นไหม มีดิ้นไหม มีไหม
เฮ้ย
มีไหม
เฮ้ย เอ้
อืม
ย
ฟุกดึงมันขึ้นมานะฮะ
ฟุกเอาตู้อย่างนี้ดิฟุก
ไหนสาว
เออเออ ฮะ มันเป็นสลิงเว้ย
อ่า
มันจะได้ไม่หนัก
ช้าๆนี่นี่ปล่อยปล่อยมือช้าทำงี้ทำงี้อ่าถ้าอยากหว่านแหอ่าปล่อยช้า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 ๆนั่นแหละครับ ช้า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 
ปล่อยตุ้มดึงไอ้ฟุกลงไปด้วย
ๆอันนี้เราฝึกเด็กนะฮะใช้มือเดียวนะฮะส่วนมากใช้สองมือนะฮะ
สองมือหวานแหเหรอ
<laughs> เอาปล่อย ปล่อยมันปล่อยหมดเลยนะ อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ เออช้าช้าเออเออ
อ่าวิวสวยครับมันหมายขอบคุณคร
นี่คัรับฟุกสองมือนะฮะ
บ สวัสดีพี่ๆแปดสิบสี่คนดูด้วยนะครับ
จับไว้ก่อน โอ้โห
วันนี้เรามาหว่านแหนะครับแหฝรั่งเนอะ
แหฝรั่งแปดต่อห้าเซน
แปดศอกสองเซน
สองเซนเออมั่วแล้ว สองเซนสองเซน
อ่า
ปลาไปจับเราได้กี่ตัวแล้ว
ปลากลับนี่เนอะผลงานเนอะแป๊บเดียวเอง
มา
ห้าหกโคมเนอะ
ห้าหกคงนะ
อื
เออ
ม
ไป
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนอะ
ปลามันต้องไปตรงนี้มันต้องสุ่มอ่ะเหมือนว่า น้ำขึ้นน้ำลงพอน้ำขึ้นมันจะอันนี้น้ำลงหรือว่าน้ำเท่าเดิม
น้ำขึ้นต้องทำอะไรจาน
ให้รีบตัก
ขนของหนีดิโถเอ้ย
เออ เรียบร้อย
น้ำลงอ่ะ น้ำลง
กันเขื่อนไม่ให้น้ำลง
ขนของกลับเด้โถจานนะโถ
ปุ๊ก ด่วน อุ้ย
เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย
ใบไม้เลย
ปุ๊กอะ ปุ๊ก แต่ว่าปุ๊กไง น่าจะอยู่ช่วงนู้นนะ
มันตื่นอยู่แล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง
เออ ไม่ค่อยมีตัวนะ เงียบเงียบเงาเงาหน่อย เดี๋ยวเราไปหว่านช่วงๆตรงนั้นอีกทีนึงนะเดี๋ยวเราก็ ไปกันครับโอ้ฟ้าหมด โอ้เจ็ดสิบคนดูแล้วแปดสิบคนดูแล้ว เห็นไหม
สิบห้าทีแล้ว
อ๋อ เดี๋ยว หว่านถึงเรือฮะเดี๋ยวเราก็จบไลฟ์นะครับพี่ คนกำลังดูอยู่เลย
อ่าตรงแถวแถว เรียกว่าอะไรนะตลาดอะไรนะตรงเนี้ย
ตลาดมารวยเฮ้ย
ตลาดอะไรนะจาน
ตลาดมารวย
ฮะ
ตลาดมารวย
มารวย
ใครมาคนขายก็รวยเฮ้ย
อ่ามันมันไปสะพานมันเชื่อมกับสะพานใหม่ชลบุรีอะครับตรงนี้ แต่มันจะเป็นขาออกแล้ว
มาดูกันต่อครับ
ตรงนู้นแหละ
นี่จะเป็นซากเรือเก่าเนาะ
ซากเรือ
ใช่ซากเรือเก่า มา
อ่า
ต่อต่อ
ยึบ
เต็มแม็ก
วิสวยงาม สวยงามขอสักห้าตัวเอาห้าตัว
เฮ้ยหยุดฟุกฟุกเอา ฟุกดึง
ห้าตัว
ฟุก
ฮึบ
ฟุก
อุ้ย
ฟุก
ล้นล้นล้นแหเลยจาน
ฟุก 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 ฟุก
ฮึบ
ฟุก
ฮึบ
ฟุก ปล่อยลงเลย
เดี๋ยวพากันดึงเดี๋ยวพากันดึง
อืม ไม่มีตัวนะฮะไปไปดูผลงานของเราที่ได้เมื่อกี้ครับห้าโคมนะฮะ
อ่า
แล้วก็
สิบห้านาทีนะสิบหกนาทีว่าเราจะได้อะไรบ้างนะแป๊บเดียวเอง
เอ่อ ปลาไปแกง อ่ะให้ดูหน่อย
อ่านี่คือ สิบ สิบห้านาทีสิบหกนาทีนะประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่
นี่
แหที่เราใช้น่าจะเป็นหกศอกสองเส้นนะฮะของต้นคนหว่านแหนะครับผม
นี่ เป็นแหนี้นะ
หว่านแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วสิบห้าทีเรา
อ๋อ ได้กับข้าวแล้วนะแค่สิบห้านาทีนะ
มีแห มีแหไม่มีอดนะฮะบอกเลยมีแหไม่อด
อืม ใช่แล้ว
แป๊บเดียว นี่ก็ได้พอหม้อแกงนะครับ พอได้กิน
นะ
ไปครับก็ฝากผลงานด้วยครับทอมEsyFish แล้วก็ใครสนใจแหฝรั่งครับ ของต้นคนหว่านแหก็ทัก อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับหลังจบคลิปนี้เดี๋ยวผม อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ค่อยมีปลาผมหมดแรง
อ่ะ